อุ้ยอย่าอย่ามานะถ่ายแล้วแล้วออกมา
เราต้องลงทะเบียนเราเพราะว่าเผื่อ ว่า มามามาโอลิฟมาลูกมาพี่อิงล่ะพี่อิงมายัง เดี๋ยวให้น้องนั่งหน้าเลย เราก็ขี่หลังก็ได้คอยประคองน้อง
ก็ชอบแกล้ง
ซ้อมต่อซ้อมต่อเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ซ้อมน้องไปด้วย
มานั่งตรงนี้ อันนี้ขยับไปนี่อันนี้มานั่งนี่
ถ้าจำไม่ได้
ไม่โอ้คะเราต้องขยับขึ้นไปไหมต้อง
ให้ให้น้องขึ้นให้น้องขึ้นหน้ายังไม่เป็นตัวจริงหรอกต้องให้น้องก่อนแล้วเราค่อยหนูต่อ ก็ให้ครูให้พวกหนูแข่งต่อ
หนูอยู่สารคามนี่แต่หนูมาซ้อม
ได้ แต่ต้องใส่ชุดนักเรียนอนุบาล
เฮ้ย
แต่ต้อง
ก็มันไม่ออกยูทูบ
ต้องซ้อมเออต้องซ้อมทุกวัน
ทำไมไม่นั่งตรงนั้นวันนี้ไม่ได้แข่งกันโอ้ย
ครูไม่ตัดนะครูไม่ตัดนะครูใช้ที่เดิมนะ
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
ใช้ที่เดิม
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
ตรงไหนครู ตรงนี้นั่งตรงนี้
ขยับมาสิ
เอาเริ่ม
บอกว่าให้มา ยี่แก่ กาอายุประมาณพันปีได้ โอ้ครับเดี๋ยวขึ้นแทนเพื่อนเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วผู้ชายก็คือแถวผู้ชายห้าคน
เป็นผู้หญิงเหรอคะ
จังหวะจังหวะตามจังหวะลูก โรมันก็ แทนผู้หญิงก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้โห มัน
เราเป็นตัวสำรองเราก็มาแข่งซ้อมทุกวัน ถ้าเราจะชนะเขาได้เราต้อง ซ้อมให้พร้อมเพรียงกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่น
เปล่าช้า
ครูส่งชื่ออยู่แล้ว
เหรอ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  เอาเลยพี่หน้าจริงนะ
อีกทีสิ
ไม่ผมร่วงหมดแล้วเดี๋ยว โอภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
วันนี้มีนาพรุ่งนี้เพลงนานนะเราจะต้องผลัดกันไปอย่างนี้นะ
พรุ่งนี้มาแน่นอน
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ ตั้งใจซ้อมตั้งใจซ้อมลูก
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
ไม่คุยกันลูกพุทโธ
ธัมมังนามัสสา มิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มีนาเสียงดังๆเลยนะลูกออกเต็มเสียง
สุ ปฏิปันโนภะคะวะโต
เพลงนำนะ
สา
เพลงนำ
วกสัง
เอาเพลงขึ้นนำเพลง
โฆ
สลับกัน
สั
มีนาไม่มีเสียงเมื่อกี้มีนาไม่มีเสียง
งฆังนะมา
สลับกันนำสลับกันนำเพลงนำ
มิ สังฆังนะมามิ
เสียงขึ้นหน่อยนะนะโมนะ นะโม เอาเพลงขึ้นเลยนะดังๆเลย
โอ๊ย นะโม
ได้ได้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขึ้นเลย
อิโส อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสูรทสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน ก็มีมนต์มีมองมัว
เยี่ยมมาก
หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาทั้งสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอภกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจังสุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
อ่าพอเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะวันจันทร์ค่อยมาใหม่นะครับ วันนี้เอาแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เข้าเรียนแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเรียน
เรียนไม่อยากเรียนเลย
เข้าสุดท้ายไม่ต้อง
อุ้ยเราไปสักกันไหม ครูครับผมขอสว่างขาโตครับ
เข้าเข้าสุดท้ายไม่ต้อง
ครูขอสว่างก่อน
ฮะ อ่ะลองขึ้นดิลองขึ้นดิสว่างขาตัวดิ
ใครใครขึ้น
ขึ้นเลยเพลงขึ้นเลย
ไอเพลงสิ ก็ได้
เออหนูก็ได้
สว่างขาโต
จ้ะ วันจันทร์นะวันจันทร์นะพรุ่งนี้มาใหม่ มาทุกวันมาเช้านะลูกมาเร็วๆมาเร็วๆเพราะว่าจะได้เสียเวลาเรียน
ภะ คะวะตา ธัมโมสันทิฏ
ไม่อยากให้หนูเสียเวลาเรียน
ฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ถ้า ไม่สวดวันนี้เขาจะ
ปัจ
มาสวดเรื่อง
จัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ
เบอร์สองเหรอ
ทำไมมัน
ซ้อมก่อน
พอแล้ว ไม่อยากเรียนเลยนะ อันนี้มันเป็นโล ไม่ ปวดยาวๆไม่อยากเรียนกับไม่อยาก ไม่อยากเรียนกับไม่อยาก
ต้องฝึกให้ได้ ต้องฝึกให้ได้นะผู้นำนะลองนำดูเดี๋ยวครูจะให้ทุกคนแหละลองนำดู ทุกคนทุกคนนะไปฝึกผู้นำด้วยนะ
โอ้ยพี่
ถ้าเราไม่ลองฝึกเราก็จะเป็นผู้ตามตลอดนั่นแหละ
มาสัมภาษณ์กันนะคะ
ไม่สัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
รู้สึกยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
สัมภาษณ์เลยค่ะ
สัมภาษณ์ไม่ได้ค่ะดังเกินไป ดังเกินไปค่ะ
ไม่ได้ต้องเรียนลูก ต้องว่า ไปลูกไปไปไป
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์พวกสวดมนต์นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์เนาะวันจันทร์
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันเลยนะคะ คนแรกค่ะ
ซ้อมซ้อมก่อน ไปเรียนไปเรียนลูกไป เออซ้อมแล้ววันจันทร์ก็
ขอบคุณค่ะ ปิดคลิปค่ะ
ซ้อมที่บ้าน มีนามีนา วันจันทร์วันจันทร์ครูจะดูนะว่าแต่ละคนได้ไหมนะ
ครูทำไมครูไม่มาสอน